สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวภูไทพาเลาะครับผม ครับวันนี้ผมก็มีโอกาส ได้มาที่วัดพระธาตุหมื่นหิน หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ เป็นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ไม่ได้มาเป็นเวลานานพอสมควรนะฮะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะ เดี๋ยวผมจะพามาชม การเปลี่ยนแปลงของวัดพระธาตุหมื่นหินนะเป็นอย่างไรนะฮะ นี่ฮะ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่ ซุ้มประตูทางเข้าของวัดพระธาตุหมื่นหินนะ วันนี้แดดจ้าค่อนข้างร้อนนะ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปชมทางด้านในนะครับ เดินเข้ามาเราก็จะเห็นอย่างนี้เลยครับ ความสวยงาม ตระการตาขององค์พระธาตุหมื่นหินนะครับผม สีขาว ประกายส่องแสงแดดประกายนะฮะ แดดส่อง เด่นเป็นสง่านะครับ นี่ฮะ นี่คือบรรยากาศทางด้านในของวัดพระธาตุหมื่นหิน ในช่วงกลางกลางปีนะฮะ ก็จะมี ทางด้านนี้นะ ด้านขวามือนี้ก็จะเป็น วัตถุมงคลนะ ที่เช่าบูชาวัตถุมงคลนี่ทางนี้ด้านนี้นะครับ แล้วก็ พอเราเดินเข้ามาทางนี้ก็จะเป็น ศาลา พงศิริอนุสรณ์นะ ก็จะมีรูปเหมือน องค์ยืนขององค์หลวงปู่นะฮะ เห็นไหมฮะ ประดิษฐานอยู่ทางด้านหน้าของ ศาลานี่เห็นไหม ก็ มากราบไหว้บูชากันได้นะครับ อยู่ทางด้านหน้าของศาลาพงศิริอนุสรณ์นะ ตรงนี้นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปชม ทางด้านในของ องค์พระธาตุนะว่าเป็นอย่างไรนะครับผม วันนี้แดดค่อนข้างร้อนนะ ร้อนมากนะครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไป ด้านในนะ หลังจากที่ เดินเข้ามาทางซุ้มประตูก็จะ เจอกับองค์พระธาตุเนี่ย แล้วก็จะมีรูปเหมือนยืนขององค์หลวงปู่ยืนประดิษฐานอยู่ทางด้านหน้า ขององค์พระธาตุเนี่ย ก็จะมีเนี่ย คาถาบูชาหลวงปู่ศิลานะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปทางด้านในนะครับผม แดดค่อนข้างร้อนนะวันนี้ร้อนมาก นี่ครับ แต่ผมจะไม่เข้าประตูนี้นะ เดี๋ยวผมจะเดิน อ้อมไปดู ไปเข้าทางประตูทางด้านทิศตะวันออกนะ ทางด้านนี้นะครับ แดดร้อนมากเลยครับ นี่ฮะผมจะเดินเข้าทางด้านนี้ครับประตูทางด้านทิศตะวันออก ร้อนจริงๆอ่ะ นี่ฮะ พอเราเดินเข้ามาทางด้านใน ก็ เย็นสบายนะครับ นี่ฮะ ก็จะมี พระพุทธรูปตั้งประดิษฐานอยู่ องค์ท้าวอนันตยศนะฮะตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับที่เห็นนี่เห็นไหม มี หุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่ นั่งอยู่นะนี่ครับเห็นไหมนั่งประดิษฐานอยู่ ภายใน องค์พระธาตุหมื่นหินนะครับผม ก็เข้ามากราบไหว้ขอพรกันได้นะครับผม นี่เลยครับผม เป็นหุ่นขี้ผึ้งนะครับตรงนี้ บรรยากาศภายใน ห้องโถงทางด้านล่างของ องค์พระธาตุหมื่นหินนะครับ เนี่ยญาติโยมสาธุชนก็ มาเรื่อยๆนะครับทยอยมาเรื่อยๆเป็นระยะระยะอยู่นะครับแต่ท่านใดที่จะ ร่วมบุญกับ ทางวัดพระธาตุหมื่นหินก็ตามนี้เลยนะครับ บัญชีวัดพระธาตุหมื่นหินธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี สี่ ศูนย์ สี่ สาม สี่ เก้า สี่ แปด สาม หนึ่ง นะครับผม ตามนี้เลยนะครับผมผมจะพาขึ้นไปชม ทางด้านบนของ เจดีย์ พระธาตุหมื่นหินนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม ขึ้นไป ทีละชั้นทีละชั้นเป็นบันไดขึ้น เนี่ย ขึ้นมาถึง ชั้นที่สองแล้วนะครับตรงนี้ นี่ นี่คือชั้นที่สอง นี่ก็จะมี พระพุทธรูปอยู่ นะ ผมก็ไม่ทราบว่านี่คือ พระพุทธรูปปางอะไรนะครับผมไม่แน่ใจผมไม่สันทัดนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผม จุดนี้คือ บริเวณชั้นที่สามขององค์พระธาตุหมื่นหินนะครับ ก็จะยังโล่งๆอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปต่อ ชั้นที่สี่ครับผม ครับนี่คือบริเวณชั้นที่สี่นะครับผม ก็จะเป็นห้องโล่งๆเหมือนกันนะครับ แต่ทางด้านทิศตะวันออกนะครับนี่ฮะ ก็จะมี พระพุทธรูป ประดิษฐานอยู่นะครับนี่ครับผม ทางด้านทิศตะวันออก ตรงบริเวณหน้าต่างเนี่ยนะครับ ซึ่งชั้นที่สี่นี้ก็ เริ่มจะมองเห็นวิวทิวทัศน์แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราขึ้นไปต่อ ชั้นที่ห้าครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงบริเวณชั้นที่ห้าแล้วนะครับ ชั้นที่ห้านี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะ เป็นจุดชมวิวมีระเบียงอยู่รอบด้านนอกของ องค์พระธาตุนะจุดชมวิวที่สามารถ มองออกไปเห็น วิวทิวทัศน์ รอบๆของวัดพระธาตุหมื่นหินเลยนะครับ เห็นไหม หลังคาแดงๆนี้คือ วิหารพระราชวัชรธรรมโสพลนะครับ ซึ่งกำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่นะครับผมนี่ ก็มีความคืบหน้าไปค่อนข้างเยอะนะครับผม และก็ตรงจุดนี้นะครับนี่ ตรงนี้คือโบสถ์มหาอุดนะครับโบสถ์มหาอุด ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโบสถ์มหาอุดคือตรงนี้นะครับผม หลังคา สีออกน้ำตาลน้ำตาล ตัวอาคารตัวโบสถ์ก็เป็นสีชมพูนะครับผม นี่ฮะ สวยงามนะครับ เราก็จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ภูเขาล้อมรอบเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกุฏินะครับผมนี่ ก็จะมีภูเขามีทุ่งนา ล้อมรอบนะครับผม สวยงามมากนะครับวิวที่ อยู่บนบริเวณชั้นที่ห้าขององค์ พระธาตุนะครับตรงจุดนี้ขึ้นมาชมวิวได้นะครับผม ในบริเวณชั้นที่ห้านี้จริงๆสาวมันจะมีขึ้นไปชั้นที่หกต่อครับแต่ตอนนี้ ไม่อนุญาตให้ขึ้นต่อนะครับนี่ครับ เพราะว่าค่อนข้างอันตรายนะครับ สามารถขึ้นไป ชั้นมีชั้นที่หก นี่ฮะแต่ว่ายังไม่อนุญาตให้ขึ้นนะครับผม เพราะว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่บริเวณชั้นที่ห้าครับ เป็นจุดชมวิวนะครับนี่ ลมเย็นสบายมากครับ นี่ครับ มีระเบียงนะครับอยู่ชั้นที่ห้านี่มีระเบียง ตอนนี้ผมก็ได้ ลงมาจากองค์พระธาตุหมื่นหินแล้วครับขึ้นมาอยู่ที่ บริเวณ วิหารพระราชวัชรธรรมโสพลนะอยู่ทางด้านในนี่ครับ ให้มาเห็นความอลังการความสวยงามของ วิหารนะครับเป็นวิหารไม้ที่ใหญ่ที่สุด นะครับผมในภาคอีสาน ซึ่งตอนนี้ช่างก็กำลังดำเนินการ ก่อสร้างไปเรื่อยๆนะนี่เห็นไหมครับ นี่เป็นช่อฟ้าพวกช่อฟ้าพวกอะไรต่างๆนานานะครับ ที่จะขึ้นไป ติดตั้งรอบๆนะครับผม นี่ ใหญ่มากนะครับ ใหญ่จริงๆทางด้านในนี้ก็จะมี นี่ครับ มี พระพุทธรูป ตั้งประดิษฐานอยู่ นะ นี่ครับผม ก็มีความคืบหน้าไปเยอะนะเห็นไหม มีการ ติดตั้งผนัง นะเห็นไหมครับ ผนัง ทางด้านทิศเหนือนี้คือ ติดตั้งผนัง เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเหลือแต่หน้าต่างนะครับ ผนังทางด้าน ทิศเหนือนี้คือ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม เย็นมากนะครับลมลมเย็นมากครับ นี่ ใหญ่มากนะ ครับตอนนี้ผมก็ได้เดินลงมาจาก วิหารพระราชวัชรธรรมโสพลแล้วนะฮะ ก็จะเดินลงมาทางจุดที่เป็นกุฏิของหลวงปู่นะครับทางด้านนี้นะครับผม ทางด้านทิศตะวันตกนะครับผม ก็จะเป็นจุดที่หลวงปู่ พำนักอยู่ทางเนี้ยนี้นะครับถ้าหลวงปู่มาที่ วัดพระธาตุหมื่นหินนะนี่ตรงจุดนี้นะครับผม แต่วันนี้หลวงปู่ท่านไม่ได้อยู่ ที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะตรงจุดนี้นะครับผม ก็จะมีจุดเสี่ยงโชค บูชาธูปเทียนดอกไม้ เพื่อที่จะ มา กราบไหว้ขอพรกับหลวงปู่เพชรดำนคราชทางด้านนี้นะครับผม นี่ก็ เป็นจุดที่หลวงปู่ สำนักนะครับแต่ว่าหลวงปู่ไม่ได้อยู่นะตรงนี้ก็จะมี ร้านค้าอยู่นะครับนี่ร้านค้าขาย แล้วก็มี ร้านกาแฟนะครับ หมื่นหินคอฟฟี่ตรงจุดนี้นะครับผม ด้านข้าง มีตู้ เอ ที เอ็ม นะครับของธนาคารกรุงไทยกับ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับอยู่ภายใน บริเวณวัดพระธาตุหมื่นหินด้วยนะครับแล้วก็จะมี มูลนิธิหลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ตรงตรง ข้างๆ ศาลาพงศิริอนุสรณ์นะตรงนี้ ก็มาร่วมบริจาคร่วมทำบุญกันได้นะครับผม แล้วก็ จะมีจุด เนี่ย จุดถ่ายภาพเช็คอิน เนี่ยประจำวัดพระธาตุหมื่นหิน อยู่ทางด้านหน้าของ องค์พระธาตุหมื่นหินนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ผมบ่าวภูไทพาเลาะ ก็จะจบพามาชมบรรยากาศณวัดพระธาตุหมื่นหินไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องบ่าวภูไทพาเลาะด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
เดี๋ยวจะไปท่าเอาน้ำท่า